อ่ะถามถึงพี่ออฟก่อนเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับโปรเจกต์นี้รอคอยมานาน
<laughs> ใช่ครับแบบนานมากเลยก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่แบบว่านานมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วแหละที่จะต้องบวงสรวงแล้วก็แบบลุยกันอย่างแบบ ต่อไปนี้ก็จะลุยกันอย่างแบบว่าสุดใจนะฮะ
ไม่ขาดสายไม่ขาดสาย
ไม่ขาดสายครับก็ถึงเวลาของซีรีส์สองเรื่องนี้แล้วนะครับก็จะลุยกั่นไปยาวๆวันนี้ก็ทำเลิกบวงสรวงก็ขอให้ทุกอย่างครับแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอุปสรรคน้อยที่สุดนะครับ
ใช สาธ
สาธุ
ุ
อันในส่วนของการถ่ายทำก็ถ่ายทำไปแล้วสำหรับอย่าเล่นกับอนลเป็นไงบ้างคะอ่ะคุณชีวิน
ก็ตอนนี้นะคะเราถ่ายทำไปถึงครึ่งทางแล้วแล้วก็เราก็จะอัดแบบอาทิตย์นี้เราก็อัดเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอถ่ายทำอานนท์เสร็จปุ๊บเราก็จะถ่ายทำพี่เจตต่อเลยใช่ ก็น่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้าแน่นอนไม่เกินถ้าเกิดสมมติเกินกว่านี้จะ3 ปีละตั้งแต่เตรียมงานมันก็จะนานเกินไป
มันจะเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
เอ้ยอันนี้
<laughs> มันไม่เลื่อนแล้วเนาะมันไม่เลื่อนรอบนี้ไม่เลื่อนเนาะ
<laughs> ไม่เลื่อนแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีเตรียมตัวส่งทำห้องโพสเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะถามถึงพี่ออฟละกันสำหรับกระแสเนอะการ เปลี่ยนตัวนักแสดงอันนี้อยากให้พี่ออฟพูดนิดนึง
ครับ โห ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากนะครับบอกว่าก่อนจะลงนี่คือแบบว่า <laughs> ลนลานมากแบบไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ยครับก็แบบรอลุ้นเหมือนกันว่าทุกคนจะเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียงตอบรับออกมาแบบทุกคนแบบว่าดีใจกันเยอะมากแล้วก็รู้สึกแบบเราก็รู้สึกว่าโอเค มันเป็นสิ่งที่พวกเราก็แบบว่าคิดกันมาสักพักหนึ่งมากๆนะครับว่าเราจะแบบว่าปรับเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแบบดำเนินต่อไปแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องทั้ง Twitter และยิมครับก็เหมาะจริงๆกับตรงนี้นะครับเราก็แบบคุยกันแบบเนาะเราถามกันแบบเป็นยังไงยังไงค่อนข้างเยอะมากครับมันก็จริงๆเราก็แบบตอนแรกเราก็มี แบบคิดในหลายๆ choice เนาะแต่เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็
อืม
Twitter ยิมก็คือเหมาะจริงๆแล้วเราก็ based on แบบคนของเราบวกกับเหมาะจริงๆด้วยนะครับไม่ได้แบบไปทางใดทางหนึ่ง
อืม
ครับ
ณตอนนี้เองทุกคนน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วเนาะยังมีใครที่แบบยังติดค้างขุ่นใจว่าไม่ได้อยากให้คนนี้มาแทนคนนี้เลย
ครับ ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดามันต้องมีอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่แบบทำใจตั้งแต่ตอนแรกที่ตัดสินใจอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็มันเป็นเรื่องของแบบนานาจิตตังอะเนาะแบบว่าใครคิดยังไง ก็ได้หมดมันเป็นแบบสิทธิของเขาแต่สำหรับเราเองเรารู้แล้วล่ะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของเราเรามั่นใจในตรงนี้แล้วน้องๆเองด้วยแล้วก็รวมถึงทีมงานทุกคนนะครับเราก็อยากให้แบบทุกคนแบบเปิดใจนะครับคนที่แบบอาจจะยังแบบไม่เข้าใจก็เปิดใจให้น้องๆแล้วก็ให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับเพราะผมมั่นใจมากว่าน้องๆจะทำออกมาได้ดีแล้วก็รวมถึงผมและทีมงานทุกคนน่ะ จะแบบทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็รวมถึงแบบน้องจิมมี่ทอมมี่ด้วยก็จริงๆน้องก็ค่อนข้างแบบยินดีมากๆกับตรงนี้นะครับ
อย่างล่าสุดเห็นจิมมี่ก็มาโพสต์บอ่กว่าส่งไม้ต่อให้เพื่อนในสังกัด
ใช แต่จริงๆแบบว่าอย่างกรณีนี้อะไรเงี้ยก็อยาก
ใช่ครับ
ขอความร่วมมือดีกว่าว่าเพราะว่าจริงๆเราแบบ มันไม่มีใครแทนใครได้ แล้วก็จริงๆเราไม่อยากให้ถามแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าส่งความรู้สึกของน้องอะไรเงี้ยเนาะแบบเราเชื่อว่าทุกคนมีดีในแบบฉบับของตัวเองเนาะก็คือแบบว่า ก็ร่วมกันกับโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่ดีกว่าใช่
อ่ะในส่วนของ พี่เจตกับน้องไม้อะไร
เออ
เรื่องนี้อ่ะพูดหน่อย เพราะว่าได้มาเล่นแล้วหลังจากคนก็รอคอยผลงานคู่เรามาสักพักหนึ่ง
ครับ ตอนที่มีการคุยกันเนี่ย ก็มีการสอบถามหรือว่าถาม character กว่าที่แบบเราจะยอมรับว่าโอเคทำครับเล่นครับ ก็มีการปรึกษาทั้งจิมมี่พี่ทอม แล้วก็ทุกๆคนปรึกษากันหมดเลยครับว่าแบบยังไงแชร์กันบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็ได้ตรงนั้นมาด้วย
อืม
อ่ะคุณติวเตอร์ว่าเวอร์ชันของเรามันจะแบบแตกต่างจากเวอร์ชันที่เขาทำไว้ไหมคะ
ผมว่าผมน่าจะทำออกมาได้แบบฉบับเป็นน้องไม้ในเวอร์ชันติวเตอร์
เอ
เออ
อาจจะมีความแตกต่างแต่ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
เออให้เปิดใจกันหน่อยเนาะ
นี่ตื่นเต้นแล้วนะ นี่ตื่นเต้นเตรียมถ่ายแล้วนะ
เต้นแหละยังไม่เริ่มถ่ายหรอ
เอ้ย <laughs> ไม่เพราะว่าอย่างนี้เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเรายังเริ่มถ่ายพี่เจตไม่ได้ เพราะว่าหลังจากที่เราสลับเอาอานนท์มาขึ้นก่อนพี่เจตอะบทพี่เจตทั้งหมดจะต้องโละทิ้ง และเขียนใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยระหว่างเนี้ยน้องสองคนก็อยู่ในช่วงของการเวิร์กช็อปส่วนของน้องยิมเนี่ยก็ได้มีถ่ายในเรื่องของอานนท์ไปแล้วบ้างอะไร
ว่าต้องมีซีน
ใช่
ต้องมาพ่วงกันอยู่
ใช่
ใช่
แต่เรามีการเขียนหมดทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งอานนท์แล้วก็พี่เจตใหม่
เพราะเราต้องเปลี่ยนทำรายการ on air ด้วยเพราะว่าเราต้อง on air แบบ อานนท์ก่อน
ใช่
อ่ะไปที่อานนท์บ้างค่ะอย่าเล่นกับอานนท์เป็นยังไงบ้างคะกำลังจะได้ on air แล้วครึ่งทางแล้วหนู
ครึ่งทางครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งแบบว่า
ล่าสุดเลย
ใช่ครับเพิ่งถ่ายคิวที่ 11 ไปอะไรเงี้ยครับผมก็
12
โอ้ย12 12
คิวที่
ผมพี่เอง
ไม่ขอโทษแทนน้องนะ
โทษทีครับ
ช่วงนี้นอนน้อย
มันเช้าเช้า
ใช่ครับ
เราก็ใจ
นั่นแหละครับผมก็ ก็ตอนช่วงแรกก็อาจจะมีแบบว่าสะดุดบ้างกับการถ่ายทำอะไรเงี้ยด้วยเหตุสุดวิสัยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออัดแบบบ่อยมากๆใช่
พรุ่งนี้ก็ออกกอง
ใช่พรุ่งนี้ก็มีออกกองครับผม
พอพูดแล้วก็
ก็เลย ช่วงนี้เร่งเหมือนกับเร่งถ่ายเพื่อที่ทุกคนจะได้รับชมในปีหน้าครับผมใช่ครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญพรุ่งนี้ก็เนี่ยนี้น้องสาวครับน้องสาวเรือ
น้องสาวน้องสาว
ยังไงคะหนูรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นต้นข้าวค่ะน้องสาวพี่เอื้อ
เออ
จับมาสร้างสีสันยังไง
ใช่
น้องสาวผมสวยมากพูดเลย
จริงๆ แล้วอย่างสองกับนอกจากสามนักแสดงสามคนเนี้ยก็ยังจะมีนักแสดงรับเชิญอีกมากมายเลย ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเนาะว่ามีนักแสดงรุ่นใหญ่ใครบ้างอะไรอย่างนี้
น้องโทมัสด้วย
ใช่อย่างน้องโทมัส
ฝั่งนี้อีกหนึ่งท่านอะยังไงคะหนูเล่นเป็นอะไรคะ
ก็ผมรับบทเป็นน้องกันนะครับเป็นรุ่นน้องในออฟฟิศก็น่ารักน่ารัก
น่ารักเลย
ไม่น่ารักหรอครับ
น่ารักครับ
เออ
ไม่น่ารักหรอครับ
น่ารักเหรอครับ
น่ารัก
น่ารัก
พูดบ้างดิ
เออ ได้ไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะคุณแบบถามถึงคุณชวินบ้างในเรื่องของการกำกับมันยากง่ายยังไงกับการที่แบบอ่ะ มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหลายๆอย่างเนอะเปลี่ยนบทเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ด้วย
จริงๆเราต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเราวิ่งไปเราชนกลับแล้วเริ่มนับใหม่อีกแล้วหลาย ๆ รอบอะไรอย่างเงี้ย
รับไม่จริง
แล้วคือหมายถึงว่าเราทิ้งบทไปหลายฉบับมากๆอะไรเงี้ยแล้วเวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าเราเอามาถ่ายทำเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในข้อจำกัดที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริง ๆ เรารู้สึกว่าการแสดงของทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ ทุกคนเป็นตัวละครได้แบบได้น่าติดตามมากๆอะไรเงี้ยในส่วนของเราในการกำกับอะไรเงี้ยก็มีปรึกษาทางพี่ออฟตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงในรูปแบบในแต่ละในโลเพื่อให้มันแบบว่าดีที่สุดณตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานชิ้นนี้มากๆอะไรเงี้ยรอมานานแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวได้ดูแล้วแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าตอนนั้นแอมไม่ดูจะทุบนะ
ก่อน เอออ่ะพี่อ๊อฟจ๋าอ่ะสุดท้ายหน่อยว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
อ๋อตอนนี้เราขอวางเป็นแบบคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่า
ปีหน้า
ปีหน้าแน่นอนต้นปีเพราะว่าเราจริงๆเราก็กะให้อยู่ในแบบต้นปีจริงๆเพราะว่า
ปีหน้าเออต้นปีเนาะ
quarter แรก
quarter แรก กลัวคำว่า quarter มากตอนนี้
ไม่ quarter มันแยกระยะเวลา3 เดือนไง
3 เดือนอ่ะเดือนแรก
<laughs> ได้ ก็จะให้เร็วที่สุดดีกว่าในต้นปีหน้านะครับยังไงก็คงเป็นเรื่องแรกของทางมันดีในปีหน้าแน่นอนนะฮะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
คาดว่าคงไม่มีอะไรมาทำให้เลื่อนแล้วเนาะ
สาธุวันนี้บวงสรวงแล้วครับคิดว่าไม่มีนะฮะ
อยากให้ทุกอย่างบวงสรวงมานานมาก
ใช่ครับ น้องสาธุแล้ว
อันนี้มีดิวช่องอะไรอย่างนี้หรือยังคะ
ตอนนี้มีคุยคุยอยู่ครับมีคุยคุยอยู่ก็คือช่องทางการ on air ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจาครับว่าตรงไหนที่จะเป็นแบบทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอีกทีเพราะว่า ตอนนี้ก็แบบพยายามแบบหาที่แบบเขาเรียกว่าไง
เอางี้ช่องทางไหนดูง่ายสุด ให้เงินเยอะสุด ก็ติดต่อมาได้เลย
ไม่เกี่ยวที่เงิน
เอา
เออ
มาดีเวิร์คเขาไม่สนใจเงินอยู่แล้วนะ
อะไรนะอะไรนะ ก็ลงยูทูบไปเลยสิคะ
สนใจบ้างก็ได้
เออ
ครับ
เอออ่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องต่อเนาะ